www.clip.กระฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนนะครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าบริษัทกะฉ่อนดอทคอมนะครับและหน้าหลังผมก็คือศาลองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับและวันนี้ 18 ตุลาคม 2558 นะครับเป็นงานพิธีอัญเชิญองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเพื่อนำไปประดิษฐานณสถานที่แห่งหนึ่งจะในสถานที่ไหนผมยืนอยู่กับผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับสวัสดีครับ ท่านนายพลนะครับคือท่านพลตรีโกศลชูใจนะครับผมและ พี่โตวัดอรุณสวัสดีครับ ก่อนอื่นผมและก็สร้างองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับและก็ยังเป็นน้องชายนะครับของนายห้างวิทย์วัดอรุณนะครับและก็ยังเป็นพี่ที่ดีคอยดูแลพวกเรามาเป็นเวลา10 ปีนะครับท่านผู้ชมและวันนี้
เอาผู้หญิงมา เฮ้ย พี่บอกว่าเอาผู้หญิงนะเอาผู้หญิง ผู้ชายต่อ ผู้หญิงผู้ชายต่อท้าย ใครที่ได้แล้วนะจะมีออกไป ดำอ่ะ
ตามลำดับอะไร
เขาบอกเด็กไทยโตไปไม่โกงครับ
คืองานนะครับผมพิธีอัญเชิญองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับนำไปประดิษฐานที่โรงงานของเฮียโตวัดอรุณนะครับและก่อนที่งานจะเริ่มขึ้นเพื่อความเป็นระเบียบและความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์ครับวันนี้เฮียโตจับมือกับพี่วิทย์วัดอรุณนะครับ แจกเสื้อนะครับ นะครับสีแดงอย่างที่ผมใส่นี่แหละครับทำไมต้องเป็นสีแดงผมถามเฮียโตกับพี่วิทย์วัดอรุณแล้วครับบอกว่าเป็นสีของพระเจ้าตากสินมหาราชอ้าวพูดมากไม่ได้แล้วครับแจกเลยดีกว่าและได้รับเกียรติจากท่านนายพลนะครับวันนี้ท่านพลตรีโกศลชูใจร่วมแจกด้วยนะครับอ้าวเชิญเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ อ้าวเชิญเลยครับเชิญเลยครับแจกอย่างเดียวอ้าวอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศในงานของวันนี้นะครับจะแดงสดใสเต็มท้องถนนนะครับอ้าวเราจะแจกให้กับทุกท่านนะครับที่จะร่วม เดินทาง ในริ้วขบวนแห่ของวันนี้นะครับ อยู่เบื้องหลังนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการร่วมสร้างไม่ว่าจะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับองค์พระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินชาววัดอรุณทั้ง9พระองค์นะครับผมแม่ท่านนายพลก็ร่วมสร้างนะครับอ้าวเชิญเลยนะครับ มาเลยวันนี้เฮียโตวัดอรุณบอกว่าเสื้อเนี่ย ไม่อยากบอกครับว่าลงทุนเท่าไหร่แต่ผลิตมาวันนี้เหลือแน่นอนนี่คุณป้ามานี่เก๋ามากเลยแซงคิวด้วย <laughs> หุ่นอย่างนี้นะพูดอย่างนี้นะ ลูกหลวงพ่อโปรดบน โอ้ต่อตัว7-8 ชั้นทำได้ยังไงนะ ออกทีวีมาแล้วทุกช่อง ท่านที่ยังไม่ได้นะครับเข้าแถวมาเลยนะครับอ้าว ไม่ว่าท่านจะเป็นใครถ้ามี ความรักและศรัทธาในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็มาเลยครับร่วมในริ้วขบวนแห่ของเรานะครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม